ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ก็ตัดส่วนที่จำเนื้อไม่ได้แล้วก็ร้องมั่วนะ <laughs> ล่ำลาน้องแมวที่บ้านก่อนที่จะออกเดินทางในเช้าวันนี้ ลมโคตรแรง ทำหัวเหม่งของเรานี่เปิดอีกแล้ว อากาศมันโคตรดีก็ปล่อยๆมันไปเถอะ วันนี้ปางกำลังจะเดินทางไปวัดโพเพื่อไปลองนวดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะแนะนำการแต่งตัวของเราในวันนี้นะคะนี่หาตั้งกล้องก่อน หาทำเนาะ
มาว่างๆเรามาทายอินกันก่อน
เริ่มที่เราเป็นคนหัวเหม่งใช่ป่ะ ขอแปะอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวลมมันต้านไอ้เกลียวหนังยางแบบง่ายๆ ก็อันนี้แว่นจาก Facebook แว่นตา ใช้แมสของ Medima Level หนึ่ง เสื้อ Uniqlo มือสอง ตัวนี้ ห้าสิบบาท แล้วนี่ก็เป็นเสื้อคลุมเป็นเชิ้ตหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองลิก้าคาซิโออันนี้จับของขวัญเกงตัวนี้นะคะ Uniqlo ตอนนั้นลดราคาเหลือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท รองเท้าเป็นรองเท้าของ Decathlon นะ สี่ร้อยบาทเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นของว่าอะไรอะโดนัทหรือเปล่า เป็นถุงเงินที่เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด กล้องตัว DJI Action Cosmo สาม นะคะ ในการบันทึกภาพใช้ หนึ่งพันแปดสิบ พี อาร์ เอส Plus
ใครอยากจะตำสินค้าตามก็ไปดูที่คำอธิบายใต้คลิป
เราจะไปดูฟุตเทจรอบๆกันนะคะทุกคน
ฝั่งกระโน้นน่ะก็จะเป็นท่าน้ำบางสีเมืองเราสามารถนั่งเรือข้ามฟากไปได้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเรือนรับรองนะคะของสถานีดับเพลิง และตรงนั้นน่ะก็คือสถานีตำรวจนนทบุรีนั่นเอง
มาจะต้องไปซื้อตั๋วเรือส้มอ่ะก็จะวิ่งทุกวันรวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย แล้วก็รอบแรกของมันเป็นรอบเก้าโมงเช้าปางก็เลยมาเก็บ footage ให้ดูกัน แล้วก็ต่างหูอันนี้ซื้อมาจากสำเพ็งนะคู่ละสองบาทเท่านั้นเอง เลิศปลา ตอนนี้อากาศดีมาก ภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาตอน แปดโมงยี่สิบสอง นาทีในวันที่สองธันวาคม อากาศโคตรดีเลยอะทุกคน
จริงๆวันนี้เป็นวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้ปางฉีดน้ำหอมของซาร่าด้วย กลิ่นวานิลามั้ง มีอะไรอีกล่ะ เหมือนจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราตัดไปท่าเรือแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปที่วัดโพนะขึ้น ขึ้นท่าเตียนนะ ค่าเดินทาง สิบหก บาท ก็กะว่าจะไปนวดซะหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเปิดงานวันแรก ถ้าเกิดใครสนใจไปตามต่อที่ปางแนะนำก็ไปตามต่อตามลิงก์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปางจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนซึ่งวันนี้ไม่มีนะ วันนี้จะไปนวดแบบแผนโบราณยังไงเดี๋ยวปางจะมารีวิวให้ดู ตอนนี้เรือก็มาถึงแล้วเรือที่เราจะไป ห้าสิบ ปีเจ้าพระยาเอ็กซ์เพรสโบ๊ท หนูลงได้เลยไหมคะ ตามหลวงพ่อไป เย้ การมันก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะทุกคน อันนี้ปางใช้กล้อง Samsung แล้วนะ
ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งเวลาลงเรือทุกทีเลยอะ
เราก็ดูว่า มันมีชูชีพ มีชูไหม มี นี่ปลอดภัย มีของใช้ส่วนตัว เว้ย ใส่ไงเนี่ย ใส่ยังไงก่อน เราใกล้ชิดน้ำมาก แค่เอวเองอะทุกคน นั่งระวังระวังหน่อยนะเนี่ย เรือท้องแบนใหญ่ๆ ไป นวดที่วัดโพ นี่ ไปแล้ว ขึ้นไปข้างบนแหละ เมื่อกี้แกปีนขึ้นไปแล้วนะ ไงจ้าเรามา เดินไปเรื่อย
เรือเจ้าพระยาออกเก้าโมงตรงเลย เราก็ได้ยินคนข้างหลังเขาคุยกัน <laughs> แอบฟังอะนิสัยไม่ดี แล้วก็ถ่ายรูป จนเราถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง แล้วก็ติดพวกพี่ๆ ก็เลยนั่งคุย แล้วก็แอดกันเป็นเพื่อน ส่งรูปให้กัน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ นั่งเรือมาประมาณ ห้าสิบ นาที ปางก็จะต้องลงที่ท่าเรือวัดอรุณ เพื่อที่ไปต่อเรือข้ามฟากไปท่าเตียน
ทีเนี้ยการเดินทางไปวัดโพธิ์ทุกคน ก็จะต้องลงท่าวัดอรุณ แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือที่สี่แดดดีมาก แดดโล่งมาก Take a photo Take a photo Take take photo ทำไมไม่ take a photo ล่ะ อีหยัง ถ่ายรูปเองก็ได้ <laughs> Take a photo Yes หนึ่งจัง
<sighs> เหนื่อยใจกับตัวเองนิดนึงเราอ่ะไม่ได้เปิดโหมดคำสั่งเสียง โอเค เราก็เลี้ยวขวาเข้าประตูเล็กๆเพื่อออกไปยังท่าเรือข้ามฟากนะ
ค่าข้ามเรือ ทางเข้า หนึ่งคนจ้า
พอเรือข้ามฟากมาถึงเราก็ค่อยๆเดินช้าๆเพื่อขึ้นเรือ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคน เพราะว่าเราก็ต้อง ค่อยๆเดินอ่ะ เพราะเรากลัว
ดูความเบื้องไม้แก แม้มันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะ แต่ ไม่มี safety safety ที่ไหนก่อน มันกลัวจังเลย ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบเก้านาที เรือกำลังจะออกแล้วทุกคน ท่าเรือโพอรุณ โพก่อน อรุณทีหลัง ควรเติมปากก่อนไหมเนี่ย ไหนๆก็ว่าง สวย
ย้อนมาดู บางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ตาตลา
เราใช้เวลาข้ามฟากตรงวัดอรุณเนี่ยประมาณ ห้า นาทีนะทุกคน วัดอรุณเนี่ยเป็นอะไรที่น้ำเชี่ยวมากๆ เราก็อาจจะต้องเซฟตัวเองนิดนึง แล้วก็ทำบุญไว้ด้วย หรือไม่ก็อยู่คนที่มีบุญน่ะ พระเต็มอก แล้วเราจะรู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัย เขาข้ามก่อน ช้าแต่ชัวร์
พอเราลงจากท่าน้ำก็จะเดินเข้าสู่ตลาดท่าเตียนอีกร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะวัดโพธิ์
น้ำดื่มที่เราชอบ เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบบาท
ถ้าหนูเข้าไปนวดนี่หนูต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหม
นวดในวัดหรือแต่นวดข้างนอก
มันเหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันของวัดโพเนี่ยข้างนอกที่เห็นป้ายเนี่ย
อ๋อ โอเค
ช่วยแบกช่วย
วันนี้ได้กินน้ำโซดา
เพื่อขึ้นตามกำลังศรัทธา
อืม
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
อร่อย แลกกับข้อมูลก็คือ
พัฒนาคุณภาพชีวิต
นวดข้างนอกก็ได้ หรือว่าจะนวดข้างในก็ได้
ก็ร่วมได้
อืม อันนี้คนไทยเข้าฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับแบบหน้าตาน่ารัก ตายละ ควรเลย นี่มันในวัดในวานะ กำลังงงๆ เพราะว่าตอนนี้มาเป็นครั้งแรกเนาะ ขอเข้าห้องน้ำก่อน ออกมาจากห้องน้ำและแดนสุขาวลัยของเรา เตรียมตัวออกเดินทางต่อ พี่ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูไปเที่ยวกัน ไป ขอบคุณค่ะ เอาเมื่อกี้พี่รปภหน้ามนของเรานะคะ ไปถามเขาแหละว่าเราควรจะเที่ยวยังไงดีสำหรับวัดโพเนาะ เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ แล้วก็ เจดีย์สี่ราชการนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงอย่างที่พี่รปภได้กล่าวเอาไว้ ไปดูกันเลย ยักษ์นะฮะ วัดโพ ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นพิพิธภัณฑ์ เอ่อ การเข้าชมพิพิธภัณฑ์อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของหมอนวดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแพนกล้องแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ นี่มีพิพิธภัณฑ์อย่างนี้ อืม
ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์
เป็น
เราก็จะเจอเส้นประธานทั้งสิบก่อนที่เราจะไปถูกนวดนั้น
โอกาส
ก็จะต้องมีความรู้สักนิดนึง แล้วก็มีประวัติความเป็นมาของแพทย์แผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบันให้ศึกษากันนะคะ
ตอนนี้เป็นรัชกาลที่ห้า เป็นโพสนามหลวง ลูกจะยกมือเป็นลักษณะปางห้ามเราเข้าใจว่า น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่า เราก็จะเดินดูรอบๆก่อนนะคะ
รู้สึกว่าเหมือนได้รับพลังห้ามสิ่งชั่วร้ายเข้ามา แล้วก็ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายออกไปเช่นเดียวกันนะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็น การที่ สาม เอ้าคุณพระ พระราชสมภพวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด และหลังจากนั้นอีก สองร้อย ปี ครั้งก็เกิดวันนี้นะคะทุกคน ก็ รู้สึกประทับใจ หนึ่ง สอง สาม และสี่ พระราชาของประเทศไทยกันค่ะ พุช เวลาเดินข้ามเราต้องข้ามยาวๆ
ภายในวัดก็มีการจัดวางพระพุทธรูปรอบกำแพงทั้งหมดสามชั้น มีปูนปั้นเจดีย์นักรบ แล้วก็สัตว์ในตำนานต่างๆนะคะ รายล้อมเลย
แล้วก็จะมี กระบะไฟแมว ไปแล้ว โอ้คมมาก เขารักฉัน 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 ฉันจกพุงเก่งนะ ฉันจกพุงเก่ง รักพี่อีกแล้ว หืม รักพี่ทำไม หืม อ้อนเก่ง อ้อนเก่ง นี่มองกันอีกแล้ว หืม
ก็ยังงงอยู่ว่าอันนี้แมววัดหรือว่าแมวเรา
หืม หืม
เรากะว่ามาให้เขานวด แต่สุดท้ายเราต้องมานวดเขา
หืม
รักเขา
โอ๊ย เธอนี่มันช่างร้ายเหลือเกิน มาเร็วมาเร็วแมว เธอมันช่างร้ายเหลือเกิน ฉันจะนวดให้เธอ ฉันจะนวดให้เธอ เลอะเทอะเลย ไปแล้วเหมียว หลังจากที่เราได้ทำการจกพุงให้แมวไปเรียบร้อยนะคะทุกคน เราก็เดินดูรอบๆอีกครั้ง แต่ว่าเราก็จะต้องเบาๆหน่อย เพราะอันนี้เป็นศาสนสถานที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะได้ไม่เป็นการรบกวนคนอื่นเนาะ เราก็จะเดินดูอย่างเงียบๆ กี้เงียบหรือเปล่า คือเป้าหมายของฉันอยู่ตรงไหน เข้ามาที่เจดีย์มากมายนะคะ นั่นก็คือนักรบต่างๆนะคะ ผู้วายชนหมายถึงตายไปแล้วอะค่ะทุกคน เอาละ เหมือนเราจะถึงแล้ว สนใจ ดิวโทรศัพท์ฮัลโหล อ้อม ใช่ ถ้าบอกพ่อเราก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะมารอ พ่อ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินสองชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเพื่อนหนูเอากระทะมาให้ อ่า อ่าจ้ะสวัสดีจ้ะ เราอาจจะต้องใช้บริการด้านนอกดีกว่านะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะได้เดินไปกินข้าว เขามีข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ซอยข้างเซเว่นอ้อมไปนี่แล้วไปเข้าซอยกลาง เดินไปออกซอยกลางแล้วก็เลาะขวาไปแล้วก็ซ้าย
อ๋อโอเค
แล้วขวามือจะมีเซเว่นซอยเซเว่นน่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
จ้า
หลงที่หลงทางสุดๆ เหมือนจะต้องเดินข้ามถนน ที่โรงเรียนนวดอะที่ข้างนอกอะ
นี่ไง
อ้าว
เซเว่น
อ๋อเซเว่น
เซเว่นเลี้ยวเข้าไปซอยเซเว่นเลย
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะพี่
ไอที่ถามเจ้าหน้าที่จากในวัดเราก็จะจำไม่ค่อยได้แล้ว พอข้ามถนนก็ลืมแล้วทุกคน เราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียง รวมทั้งเปิด จี พี เอส ด้วยก็ยังหลงอยู่ดี เพราะว่ามันพื้นที่มันค่อนข้างแคบและเล็ก อีกอย่างเราก็ไม่เคยมาด้วย ก็ถึงซอยและ ไอ้ตรงนี้เป็นซอยเซเว่นนะพอเดินเข้ามาประมาณกลางซอย เราก็จะเห็นป้ายด้านขวามือ ก็คือโรงเรียนสอนนวด และด้านซ้ายมือก็จะเป็นจุดบริการการนวดเชตวันนวดเพื่อสุขภาพ เราเข้าไปกันเลยดีกว่า
อุ๊คนเยอะ
คิวสี่สิบนาทีนะคะ
สี่สิบนาที
เจ็ดเบอร์แปดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดรอประมาณสี่สิบนาที
Get one hour waiting
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เรายังไม่ได้ดูว่าราคาเท่าไหร่ แอบไปดูก่อนละกัน เป็นราคาที่เราเลือกในวันนี้นะครับ สามร้อยหกสิบบาท
ตรงจุดรับรองนี่ก็จะมียาหม่องยานวดสบู่ของใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมมันเลยทำให้เราเนี่ยง่วงมาก
คือแค่เข้ามาก็จะหลับแล้วทุกคน ที่นี่นะคะ ก็จะเปิดประมาณ เก้าโมงถึงหกโมงเย็น อืม จะหลับ การนวดครั้งแรกนะ ปกติไม่เคยให้ใครมาจับเนื้อต้องตัวเราเลย ออกจะกังวล ตื่นเต้น
พอถึงเวลาก็จะมีคนมาเรียกแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้เราก็จะไม่ถ่ายแล้วนะ อยากให้ทุกคนมาลองกันเอาเอง มันดีจริงๆ เชื่อสิ
เรียบร้อย เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ได้ทำการพักฟื้นร่างกายตัวเองเสร็จแล้วนะ ทิ้งเสื้อผ้าเสื้อผ้าขออนุญาตโไปเป็น
น้องเขาเอานิ้วกดเรานิดเดียวเราก็จืดเจ็บอะไรเงี้ย
แต่เราชอบตอนที่ ปิดหูสองข้างอะ
ฟิน ฟินมาก รู้สึกอื่น
อยากมาอีก รีวิวอะไรต่อดีอะมันเบลอๆง่วงๆ
ก็ตอนที่โดนนวดน่ะ มันไม่อยากนอนนะ แต่พอนวดเสร็จมันเหมือนอยากหลับ แล้วก็ตอนนี้มันก็รู้สึกผ่อนคลายสบาย แล้วก็ อยากกลับมาโดนซ้ำอีกอะ
อืมอู้ อ๋อ ต้องลอง ต้องมา ต้องลอง ตั้งใจว่าเราจะไปตรงท่าเรือ อยากไปกินร้านนั้นแหละ มันดูแบบวินเทจ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันดีจริงๆนะ มีความเจ็บอยู่ตรงนี้อยู่เลย ตึงทั้งตัว เก็บของดีกว่า
หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาจากจุดบริการนวดนะ แล้วก็ ค่อยๆเดินกลับไปที่ท่าเรือ
เออ จะแนะนำเรื่องแว่นเรานะ ชื่อ Facebook ว่าร้านตัดแว่น คือดีมาก ราคาก็โอเคนะทุกคน แล้วเป็นเลนส์สายตา เราอะตัดมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น มีตังค์อยากตัดอีก จริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันไม่อยากจะกินของหวาน กาแฟฉันก็ไม่ค่อยอยากกิน ตรงนี้มีของซื้อของขายเพียบเลยนะทุกคนแบบว่ามันจะไม่เหมือนกับ ตลาดอ่ะ มันจะเหมือนแบบ ถนนที่มัน มันมันตาร์ทอ่ะเฮ้ยมีของกินที่น่ากินมีการตกแต่งร้าน แล้วการแต่งตัวของคนก็จะดูชิลๆสบายๆนะนักท่องเที่ยวแบบงานดีเยอะมาก เหมือนอยู่เมืองนอกอะคุณคุณก็มาค่ะ คือมักมาแนะนำให้คุณต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตในการท่องเที่ยวนี้เขาจะข้ามเรือกันนะแต่เราจะไปกินข้าว เราเราจะไม่ได้ตัดคิวนะแต่เราจะไปกินข้าว ฉันจะไปกินข้าวเฉยๆฉันไม่ได้ซื้อฉันจะไปกินข้าวเฉยๆฉันไม่ได้ไปซื้อตั๋ว จะซื้อพวงมาลัย ที่พวงมาลัยเท่าไหร่
สามสิบค่ะ คู่ละห้าสิบค่ะ
เอาคู่หนึ่งหนูบอกแล้วหนูจะกลับมาซื้อเอาดาวสอง อุ้ยคนเยอะจังเลยอะวันนี้
เมื่อวานเยอะกว่า
เอาเมื่อวานเยอะกว่าอีกเหรอแสดงว่าวันนี้หนูโชคดี
แต่ทุกปีเยอะกว่านะ
ทุกปีเยอะกว่าด้วย
ทุกปีเยอะกว่าเมื่อวาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือข้ามฟาก เราอ่ะมาคนเดียวอ่ะเรากินได้ไหมอ่ะ
เปรี้ยวหวานหมู
พี่หนูนั่งนู่นได้ไหมแต่นั่งคู่กับเขาอ่ะ นี่ริมน้ำไหมคะไปนั่งคู่กับหนูตรงนู้น
ไปไหมไปไหมไป เปรี้ยวหวานกุ้ง อ่าเปรี้ยวหวานกุ้งข้าวน้อยๆกรอบไข่เจียวหนึ่งแล้วก็แกงจืดหนูจะนั่งไหนคะ
นั่งนั้นอ่ะ
เปรี้ยวหวานกุ้งไข่
แบบขายดีอ่ะ
ใช่มันริมน้ำแล้วมันติดไอ้นี่ด้วยไงท่าเรือไงคะมันก็เลย
ใช่ใช่ใช่
หนุกหนานเลย อยากนั่งอยู่พอดี
ใช่ใช่เพราะหนูนั่งคนเดียวหนูก็แบบ เดี๋ยวเขาด่าเอาไง
เดี๋ยวคนอื่นอ่า เดี๋ยวเขาต่อว่าเอาไงท่าทางดุด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เออใช่
ก็เลยดุกลับไปมั่ง ขายของไม่ควรดุ
ใช่เนาะ
ต้องน่ารัก
ใช่ดีอยู่แล้ว นี่มาขับมาเองหรือว่า
ไม่ค่ะ นั่งมาเรื่อยๆอยากนั่งอยากอยากได้ feel แบบหนูว่าไง
ใช่ใช่
มาแวะมาแวะเยาวราชก่อนมามาจัดเพราะว่าศาลหลักเมืองก่อนแล้วก็ข้ามวัดตอนแรกว่าจะข้ามไปวัดระฆัง
อ๋อ ดูคิวแน่นเลยนะเนี่ย ของหนูแบบกะ
ตั้งใจ
กะมาแค่นี้เอง
อ่า
เออ
ตอนแรกว่าจะมาหลักเมืองที่เดียวไงเออมันไหนๆมันก็ไหนๆแล้วมันก็มาทางเนี้ยเราก็เดินเล่นไม่มีอะไรทำพรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งก็เนี่ย
ใช่ใช่ เย้
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
จากเรากินข้าวแล้วก็รบกวนพี่สาวใจดี ไปสิบบาทนั้น ก็คิดว่า ควรจะหาตู้กดตังค์ และ เดินทางกลับบ้านกันนะฮะ หวังว่าเมื่อกี้คลิปมันจะใช้ได้นะตอนถ่ายกับพี่กุงอ่ะ ถ้าไม่ได้นะมึงเอ้ย ไอ้ปัง เอาแปะไว้ เพราะว่า เอาไว้หวีผมหน้ามาค่ะ อะไรนะ แค่นั้นแหละ ไปเข้าห้องน้ำ แล้วปังก็จะ หา รถเมล์กลับแล้ว อืม ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องขึ้นที่ไหน แล้วก็ยังไม่รู้เลยจะต้องขึ้นสายไหน <sighs> ฉันจะไปไหนโดยไม่มีแผนแบบนี้ไม่ได้ ก็ยังนึกขอบคุณพี่กรุงอยู่เลย ถ้าไม่ได้พี่กรุงเราก็คงไม่มีที่นั่งวิวสวยๆ แล้วก็ เงินคงไม่พอจ่ายค่าข้าวแน่ๆ ก็ขอขอบคุณพี่กรุงมากๆนะ อืม คิดถึงนะคะ ก็อย่างที่พี่กรุงได้กล่าวไว้ คนเราอ่ะ น่าจะมีบุญบาปร่วมกัน แล้วเราก็ขอ เฟซบุ๊ก พี่เขาไว้เรียบร้อยแล้ว เออ เธอจะเฟลลี่ขนาดนี้ไม่ได้นะ จำได้นะ ฉันว่าฉันจะต้องเข้าห้องน้ำตรงไหน ถูกไหม ถูกหรือเปล่า เข้าห้องน้ำอยู่ ได้ยังให้พี่เหรอ เอาแล้วไง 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 เจ้าจะคิดถึงแม่ของเจ้า นะฮะ นะฮะ นี่คือวิธีการนวดนะฮะ ทำให้แมวรักแมวหลง อืม เจ้านะหนู พี่ไปแล้วนะ พี่จกพุงเสร็จแล้วนะ อืม ขอบคุณเหรอ ผมไม่ไหวแล้วแมววัดโพน่ารักทุกตัวเลย ไป ไปกันต่อดีกว่า หาทางกลับบ้าน ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เริ่มง่วงแล้ว
โอ้โห พี่หนูเห็นพี่ง่วงแต่เช้าแล้ว โถ่เอ้ย พี่หนูอ่ะจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวหนูจะต้องไปสนามหลวง หนูนั่งรถสองศูนย์สามไง
เดินขึ้นนู่นเลยเหรอ
ใช่ ระดับหนูแล้วพี่ มันเดินมาทั้งวันแล้ว มันเดินมาทั้งวันแล้วพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก
คนเยอะไหมล่ะ
ใช่ สองศูนย์สาม มันไปทางพระราม ฝั่ง ข้ามฝั่งธนไง ไปทางนู้น
ไปแถวโน่นเนี่ย
ใช่ หนู หนูเด็กนนท์
อืม
วันนี้
ก็จะจริงๆนี่แม่เราคนโน่นนะ
เหรอ
แต่ออกมาจากนั่นตั้งแต่เล็กแล้ว
อ๋อ
แม่คนนนท์พ่อคนปิ่นเกล้า
อ่ะโห คนแถวนี้ แสดงว่าหนูอ่ะต้องเดินตรงไปแล้วออกซ้ายใช่ไหมพี่ เอ้า อ่ะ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 
ริมคลองเห็นป่ะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายก่อน
เดี๋ยวซ้าย
ไปเจอวงเวียน
แล้วข้ามฝั่งข้ามฝั่งไป
ข้ามฝั่ง โอเคพี่ขอบคุณค่ะ
ไปครับผม
ไว้เจอกันใหม่
ครับผมโชคดีปีใหม่
<laughs> หนูอาจจะตัดคลิปลงพี่นะ จะเจอพี่นะแต่พี่เจอช่องหนูหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> โอเค
<laughs> โชคดีโชคดี
ครับ
นี่นะคะ navigator ของปางนั่นเองก็ <laughs> ไปค่ะ ดูสิ ตีนตุ๊กแกเอาไม่อยู่อะลมมันแรงอะ แปะก่อน วันนี้นะ เดินใกล้ถึงเสาหลักเมืองละ ทำไมถึงไม่แวะ ดูคนดิ เดี๋ยว พี ดี พี เอ อีก โอ้โห โอ้โห นี่นะคะ เป็น พระบรมมหาราชวัง ก็ อืม นี่แหละ บรมมหาราชวัง คุณอยู่กรงนี้ เอาจริงๆเมื่อกี้ข้ามเรือ แล้วไปต่อเรือนี่ป่านนี้ถึงบ้านละ โอ้ย ฉันละปวด ตอนนี้เป็นศาลฎีกา ฉันพูดถึงเธอ สองศูนย์สาม บ่อยมาก I miss you
ก็ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ก็เป็นป้ายรถเมล์ศาลฎีกา ปางขึ้นรถ สองศูนย์สาม กลับนนทบุรีนะ ก็เพลงในรถก็เปิดเอาใจวัยรุ่นยุคนี้ที่ใครๆก็รู้จักว่าทรงอย่างอย่างอะไรนั่นแหละ เพลงโคตรฟินนั่งโคตรสบาย บ๊ายบายนะทุกคน